สวัสดีพี่น้องครับ
เออ
เจ้าไทยให้ผมหรือไทยให้เจ้านี่
ได้เออนำกันนั่นล่ะ
บ่เจ้าไทยแล้วเจ้าสิบลูทูธให้ผมได้บ่เรื่องนี้
บ่ล่ะ
โอ้ยเนาะหากินง่าย
เอออ้ายสิบลูทูธให้ดอก
เออเจ้าจะตัวผมเด้อสวัสดีพี่น้องครับพ้อกันครับผมฮอดดีทางช่องฮอดดีทวีศักดิ์
เออเออเออ เออ เออเออ
ลำเพลิน Official แล้วก็ทางเพจ Facebook ฮอดดีทวีศักดิ์แฟนเพจกันแล้วกันครับผม
เออ
มื้อนี้ฮอดดีมานี่ล่ะอยู่หลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอันเพิ่นสิเปิดวงเทื่อที่2ฮอดดีก็เลยสิได้มาตัดริบบิ้นให้เพิ่นบ่หยังดอกแม่นครับ
ติ เป็นท่านประธานใหญ่แม่นบ่
แม่โอ้ยหาเว้าเนาะมันธรรมดานี่เดินทางมาตั้งแต่พุ่น ตอนเช้าๆก็เลยว่าสิมานี่แหละเพิ่นสนับสนุนโดยปลาส้มฮอดดี้นะครับผม มื้อนี้เป็นผู้สนับสนุนหลักของวงผู้นี้มันธรรมดาเด้ เพิ่นบ่ให้สนับสนุนก็สิสนับสนุนจั่งใด
เออ
ว่าสิมาขอเพิ่นเอาป้ายติดข้างรถเพิ่นสิให้ติดบ่บุ คิดว่าเอ้าแบตข่อยคือเบิดหั่นนี่อย่าฟ้าวเบิดอย่าฟ้าวเบิด400กว่าคนน่ะ
เอออุ๊ยบัดคนหลายบักคักเขาเจ้าว่าจั่งใด
เขาเจ้าสิมาซื้อปลาส้มต้น
เบิ่งทรงบ่แล้วดอก <laughs> เออมึงหันไปเว้าทางพุ่นอ้ายเขียนคิ้วอีกข้างหนึ่งก่อนล่ะมึงอย่าขึงเอาเลย
บ่ให้ข่อยเว้าย้านมันเปื้อนบ่คิ้วสิเปื้อนเนาะ
ขอร้อง เออๆๆ
ซุมื้อเป็นหางเดียว
ข้างหนึ่งมันงบลงล่างแล้วนี่
มื้อนี้คิ้วแล้วสิสองหางครับพี่น้องครับ คิ้วสองหางวานหางเบา
ว้ายบ่แม่นขี้เกียม
เอาปลาส้ม ปลาส้มไปส่องต่อเจนนี่คือโอ้
ส้มขี้ปลามีบ่
บ่ครับบ่ขายครับแนวซั่นครับผมเจ้าก็หาทำปลาส้มจะมีแบบตอนนะครับหรือว่าแบบชิ้นเอิ้นเป็นภาษากลางแบบชิ้นนะครับเป็นชิ้นอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นตัวนะครับรสชาติอร่อยเหมือนกันแล้วแต่คนชอบนะครับผม160
<laughs>
บาทนะครับผมไม่รวมส่ง160คะแนนนะครับผมแล้วก็แบบห่อตองนะครับ1ซุป1กระสอบใหญ่มี12ห่อนะครับผมแซ่บเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นแบบห่อตองสับแบบละเอียดนะครับผม
มาลุ้น พี่น้องว่าคิ้วสิเท่อกันบ่
อร่อยแซ่บนัวแบบอีสานบ้านเฮานะครับรสชาติแบบกาฬสินธุ์เขื่อนลำปาวบ้านฮอดดี้ทวีศักดิ์นะครับแซ่บที่สุดในโลกตั้งแต่เคยกินปลาส้มมาฮอดดี้ไม่เคยกินมาก่อนที่ไหนที่แซ่บขนาดนี้นะครับผมฮอดดี้เกิดมาไม่เคยกินอะไรที่แซ่บขนาดนี้พี่น้องสนใจอยากแซ่บเหมือนฮอดดี้ต้องสั่งที่เพจ Facebook ฮอดดี้ทวีศักดิ์แฟนเพจเท่านั้นนะครับทุกคน
พี่น้องอย่าไปเสียค่ะ เราบ่ซื้อกินจักเที่ยเราจะไปกินได้จั่งใดค่ะ เราเอามาแต่ขายแต่หมู่เราบ่ซื้อกิน
เฮ้ยไผสิไปซื้อของเจ้าของเนาะก็ซื้อของเจ้าของจังได๋เดี๋ยวนี้มันก็ต้องกินของเจ้าของมันต้องได้กินอยู่แล้วนะครับ
เออ
กินแล้วผิวพรรณดีผ่องใสเห็นไหมฮอดดี้นะครับ
เอาคือว่าไปฝากเจนนี่ขาย
บ่เขาสิหักเปอร์เซ็นต์แต่นี่กับกำไรบ่มีอยู่
ซ้อมครับไปซ้อมครับ
มื้อนั้นข่อยขายมื้อแรกข่อยบ่จักว่ามันต้องมีค่าส่งพร้อมแหมคนละขายราคาต้นทุนแหม
โอ๊ยผู้ใดว่าเนาะ
ค่าส่งจังได๋จัง
ค่าส่ง60 บาทพู้น
ห่วยข่อยก็บ่ได้หักเด้
<coughs>
ซัดเข้าไป 2,000 แม่ค่าส่ง
ต้องให้เพิ่น
ข่อยมานอนมือกายหน้าผากเบิดคืนสอดแจ้งจะว่าฮอดตี 5
<laughs>
กำไรข่อยในนั้น 2,000
ทุนหายกำไรบ่
กำไรข่อยแม่ขายได้10,000กว่าบาทแหมกำไรไปเบิดแหมอาดลาด
ติเออ เออ
ยายไล่ก็เลยว่า
ไปนำค่าส่งเบิด
บักห่ามึงว่าซั่นว่ายายไล่ก็เลยมาสอนข่อยใหม่ข่อยเลยได้บวกค่าส่งมาที่นี่
เออๆ เออ
โอ้ย
ต้องบอกเพิ่นว่าบวกค่าส่งด้วยนะ
ซ้ำกันกับยายไล่ขายบักแง้ว
160 บาทบวกค่าส่งก็เป็น220จังซี้นะ
นั่นแล้ว พอดีทวีศักดิ์จังได้จังเฮ็ดธุรกิจเทื่อแรกจังเจ๊งก่อนหมู่หั่นนี่ ก็เลยว่า
<laughs> เมื่อยเด้
ก็แนวบ่แนวบ่รู้จักเนาะ
เออ
ก็คิดว่าอยากขายพอได้ทุนได้หยังซั้นดอก
ก็ได้ทุนอีหลี
ก็ได้ทุนอยู่เดะล่ะ
แต่บ่ได้กำไร
เออ
ใบตองคือสิแซ่บเนาะโอ้ย ใบสิแซ่บจังได๋ไปเถอะแม่เฮา
ไปทำแม่คายอ้อ
ปอมแปม โอ้ใครออกบ่แม่นข่อย คนละวงคนละวงพี่น้องคนละวง
<laughs> อ้ายข้อยสั่งแหน่ส่งฟรีเด้อพุ่นน่ะ
ป๊าดจังได๋จังลืมบัดนี้
หยังล่ะ
จังได๋จังลืมแจ่วบองที่อร่อยที่สุดในโลก
ว่า อ้าว
อีกแล้ว
แจ่วบองบองเพชรแจ่วบองบองตราบองเพชรบ่แม่นขายกระบองเพชร อันนี้ต้อง
<laughs>
บ่แม่นต้นกระบองเพชรบ่ได้ขายต้นกระบองเพชรต้นกระบองเพชรเป็นพืชแต่ว่าฮอดดี้ขายแจ่วบองตราบองเพชร
แม่จะมีแนวดัดขนตาบ่
ค่อยต้องเว้าก่อน
นี่เด้นางสองอัน
จะเบิ่งแนวดัดขนตาข่อยเหลือแต่ก้าน
ขนคิงลุกหยาบๆคือจังออเดอร์สิเข้าเลยล่ะพี่น้องทักไปทางเพจ Facebook ฮอดดี้ทวีศักดิ์แฟนเพจ
โอ๊ยให้เลย อันหนึ่ง เพราะมันมีสองอัน
ส่งได้จะของ
อย่าลืมมันมี2อันพี่น้องครับ
<laughs>
เจ้าโอ้สวนข่อย
พี่น้องคะพวกหนูเดี๋ยวพวกหนูสิไป
ข่อยสิขายปลาส้มข่อยเจ้าเว้า
โอ้
หาแนวมาขายพวกหนูว่างงานหลายค่ะ
สวนข่อยข่อยก็สิ
สองอัน
2อันเด้อพี่น้องปลาส้มมีอยู่2อัน
อืมๆ
เบิดงานมื้อนี้ก็บ่มีแล้วเด้ค่ะพี่น้องรับเชิญรับหยัง
เออ
จะไปเว้าจั่งซั้นแหมมันเสียเครดิตเราแหมงานเต็มพี่น้องครับแต่ว่าคันพี่น้องจ้างก็อาจสิซิกแซกให้ได้อยู่วางซี้แหม
เออ <laughs>
มีบาทมีสินติ
แต่พี่ว่างานบ่มีโอ้มันโอ้ยมันดูโอ้ด้อยค่าเจ้าของครับปอมแปม
แบรนด์บองเพชรเออ
ถูกต้องนี่
<coughs>
อาจจะมีหลายคนนี่เคยสั่งไปแล้วสั่งอีกสั่งซ้ำอีกประมาณ
เออนั่น เออ
บางคนสั่งซ้ำอีก
สั่งไปแล้วเขาเจ้าก็เลยบ่ซื้ออีกซ้ำๆพี่น้อง
บ่แม่นบางคนเอาไปเฮ็ดตลาดมีแบบส่งพร้อม
บ่แม่นมันได้หลายมันได้หลายมันก็เลยบ่ได้ซื้อดู๋
มีแบบปีกแบบทรงค่ะพี่น้อง
เออ บ่แบบปีกบ่มีบ่ได้เฮ็ดของปีกสัตว์ปีกบ่ได้เฮ็ด เฮ็ดเป็นสัตว์น้ำครับปลาเป็นสัตว์น้ำบ่ได้เฮ็ดสัตว์ปีก
<laughs>
เนาะ
ขายปีกบ่ติบ่
เหยียบเขียนคิ้วบ่แล้วทั้ง
เจ้าสิมาเบี่ยงเบนลูกค้าข่อยบ่ได้เจ้าสิมาเบี่ยงบ่ได้บ่ได้เจ้าอย่ามาเฮ็ดจั่งซั้นเอื้อย
ข้อยก็บ่แล้ว <laughs>
บ่ได้บ่ได้ เราเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันต้องส่งเสริมการขายให้กันเจ้าสิมาว่า
เดี๋ยวๆๆเซาก่อนคิ้วเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวมาเติมเต็มก้นโอ๊ยเมื่อย
มาผมเขียนให้มา
บ่บ่ กูสิได้คิ้ว
ส
มิสเตอร์บีน
ร้างแต่งหน้าเก่าเดะนี่ข่อยแต่งให้
เซาแหน่
หลานข่อยให้เซาแต่งเซาซุมื้อ
<laughs> ไอ้ตัวมันเขียนคิ้วบ่เท่ากันน่ะ
เอ้าบุญบั้งไฟ
โอ้ย
น้าแต่งให้แหน่
นั่นเห็นบ่ทางพุ่นก็บ่แล้ว
ก็ แล้ว
บ่อันนี้แม่พวงผมเว้าอีหลีบุญบั้งไฟมันหลายคน อันนางรำ24คนมันแต่งบ่ทันแล้ว
ได้อันละข้างซะก่อนแม่นบ่
ช่างแต่งหน้า เขาเจ้าจ้างมา3คนมันบ่พอไม่ทัน
เออๆ
ก็เลยเอิ้นทักเอิ้นน้าว่าให้น้าไปแต่งให้ก็เลยห้วยบรรจงเต็มบรรทัดแล้วเนาะ
ติ
คิ้วซิ้วชิงนิ่งโอ้ยว่ามันเอาไม้บรรทัดวัดเอา น้ำตาข่อยว่าอยู่หลานข่อยน้ำตาคือหงน้อยบัดแต่งแล้วแหม
มันสูนแต่
ข่อยก็ติดขนตาทั้งขนตาล่างพุ่นนี้ข่อยย้านบ่งาม บอกยังหมอลำพุ่นแหล้วเนาะบัด
ขนตาคือไผหญ้า
แต่ว่างานบัดยามกลางเว้นบัดเอ้ยเอ้ยข้อยบ่อยากจะเว้า
เออ เออ ได้เอาไม้ค้ำไว้ติบัดนี้
น้ำตาพังยาวๆแล้วเว้ยหลานข่อย
ซึ้งใจหลาย
บ่ซึ้งใจแล้วมันเครียดให้ข่อยบ่เว้านำข่อยเท่าเดี๋ยวนี้แหม
กูก็เครียดเด้อว่ะ
แต่อยู่ม.1 เท่าเดี๋ยวนี้มันขึ้นมหาลัยยังบ่ทันเว้านำข่อยอยู่ตอนนี้ เครียดให้ข่อยแฮงว่าข่อยไป
แค้นฝังหุ่น
แม่นว่าข่อยไปแต่งหน้าให้มันขี้ร้ายปานนั้น จักแล้วเนาะแต่งเคยแต่งแต่ยามมื้อคืนเอาผู้ใดสิแต่งหน้าก็จ้างฮอดดี้ทวีศักดิ์ก็ได้เด้อพี่น้องครับ
บ่
เอาคันพี่น้องอยากเบิ่งงานมาพี่แก้มนี่ล่ะหน้าแรกพี่น้องสิได้เห็น
ย้าน
มาเอื้อยมาข่อยสิขายงานเจ้า
บ่เป็นหยังกูเจียงใจ บ่
พี่น้องอยากดูฮอดดี้แต่งให้น้องโซเฟียไหมครับสวยงามมากเลย
โซเฟียว่า no no no
ไม่เป็นไรพะนะวาโนโนพะนะวา
เออ
บ่เอาติบ่เอาติล่ะ ซอยดารวยพะนะ บ่เอาติ
เว้าจนโซเฟียว่า
เว้าจนลิงหลับแมวมันเว้าผู้เดียวแมว
บอกให้รับตามันมื่นตาพะโว
อย่าลืมเด้อพี่น้องครับ โอ้ ผู้ใดอยากได้พี่น้องจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ได้
เล่นอยู่ไสครับเล่นอยู่นี่ค่ะพี่น้องปักหมุดให้แล้วจ้า
ใช่เลย
นี่ นี่ นี่แหม่
คือซี้ใส่หน้าผากเจ้าของ
เออก็อยู่มันอยู่หน้าผากก็ปิดไว้หน้าผากนี่แหมมันจังอ่านง่ายก็แนมไปก็เห็นอยู่หน้าผากโลดจังซี่นะ
เมกาเซฟ101โอ้
เมกะเซฟ <coughs>
พี่น้องมื้อนี้เฮาอยู่เมกาเซฟสวัสดีครับผมโอ้ยลืมอ่านโอ้ยจะหาเพื่อเทื่อเขาเจ้าส่งอั่นสั่งของก็เลยสิบ่ได้ ขายเฉพาะแม่นออเดอร์ข่อยบ่เข้า
โอ้ย
ขายปลีกโอ้ขายปลีกขายครับฮอดดี้ขึ้นบ่ โอ้ยอย่ามาถามจั่งซั้นมันน่าเกลียด เว้าจั่งใดไปหาถามเอื้อยเพิ่นสิตอบว่าจั่งใด
ฮะ ฮะ
เพิ่นถามข่อยว่า
โอ้ยได้มาฮอดปานนี้แล้วก็ค่าน้ำมูกน้ำมันก็ต้องได้แล้วเนาะ
บ่ เพิ่นถามข่อยว่าข่อยขึ้นบ่เพิ่นน่ะว่าข่อยคืออยากอายแท้ มันเว้าได้อยู่ติพี่น้องออกอากาศปานนี้แหม
โอ้ยแต่งตัวขึ้นเวทีฮะ
บ่
มึงอะตัวลงสางแล้วว่ะ
ข่อยว่ามันคือ งัวควายแหมเขาเจ้าเซิงงัวเซิงควาย
บังบังบังอันนี้บังอันนี้ ฮอตดีเด้อพระเอกที่หล่ออันดับต้นๆเลยนะเพิ่นว่า
เตกี้เขาเจ้าว่า
พี่น้องข่อยเด้นี่
แตกกี้
เพิ่นชื่อว่าจั่งใด
เพิ่นว่าแตกกี้
อ่านชื่ออั่น
พี่ภาษาอังกฤษนะคะ
โอ้พี่ภาษาอังกฤษพี่น้องข่อยเด้นี่
เออเออ
แม่นนี่เลาเชียร์ข่อยตั้งแต่สมัยข่อยเป็นบ่าวน้อยๆจนว่าข่อยเป็นบ่าวใหญ่เท่าซุมื้อนี้
ตี ตีเบ้าเฒ่าแน่ก็ว่าโลด
ขอบคุณหลายๆ บ่าวใหญ่บ่าวใหญ่
เบ้าเฒ่าเบ้าเฒ่า
ข่อยสั่งพัดลมเจ้าพัดข่อยหัวล้านเด้อเดี๋ยวนี้
โอ้ย
สวัสดีครับพี่น้อง ขึ้นหาแม่ทัพด่วนพะนะวะ
<coughs>
ปลาส้มห่อตอง ขายจักบาท
เออนั่น
ทักไปทางเพจฮอตดี้ทวีศักดิ์แฟนเพจ ถ้าเจ้าทักไปปุ๊บข้อมูลมันสิไหลลึดๆๆๆขึ้นมาเพราะ
อุ้ยเพิ่นว่าแม่นแต่อยู่ศิลปินผู้ไทยพุ่นเด้อละว่าโอ้แม่นอีหลีแม่นอีหลี
นั่น เห็นบ่
FC ผู้เหนียวแน่น
โอ้ยข่อยเมื่อย ข่อยคืออยู่ซื่อข่อยคือเมื่อยว่ะ
ผู้ใดว่าอยู่นี่เว้าแลบๆอยู่
เจ้า เอาคลิปนี้กันลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับพ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันครับพี่น้องขอบคุณครับ
เอา สวัสดีค่ะ เอา มัน